ลงจากภูทอกเสร็จแล้วก็มาที่แก่งคุดคู้กันต่อครับ อยู่ใกล้ๆกัน มาดูแม่น้ำโขงกัน ถึงเลยครับ แก่งคุดคู้ นี่เป็นบรรยากาศของแก่งคุดคู้ตอนสักประมาณแปดโมงเช้านะครับ คุดคู้นี่น่าจะบ้านเราก็เรียกว่าคดเคี้ยวนะครับ เพราะว่าตรงนี้น้ำโขงไหลมา แล้วก็มันจะมาคดมาเลี้ยวมาตรงนี้แหละครับ ที่เกาะตรงนั้นมีคนลงไปด้วยครับ น่าจะเดินผ่านไปได้ นี่บรรยากาศ เรือของชาวบ้านหาปลานะครับ อ่ะดูตรงนี้มันเป็นน้ำวนครับเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะลงไปเดินริมน้ำโขงนะครับ มันเป็นเวิ้งอ่าวที่กว้างครับ ดูว่าใกล้ๆนะครับ แต่เดินเนี่ยไกลครับ คนตัวเล็กไปเลยฮะโน่นครับ เห็นคนตัวเล็กๆเลยครับ เดินอยู่ มีเรือบริการ ล่องน้ำโขงด้วยนะฮะ จอดรออยู่ ก็สวยงามแปลกตาดีครับ สบายตา มองแม่น้ำโขง มองแม่น้ำโขง มองภูเขา นะครับ เย็นๆ ที่นี่ต้องผีตาโขนครับ เอกลักษณ์ของจังหวัดเลย นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็จะเช่าเรือ ลงไป ล่องแม่น้ำโขงนะครับ